สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน 2566 นี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกนะครับว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ เรามาดูกันว่าเขาคิดอะไรยังไงกับตัวคุณตอนนี้กันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The High Priestess เลยนะครับแล้วก็เป็นไพ่ Nine of Cups The Magician 6 ถ้วยแล้วไพ่ใบสุดท้ายคือ3เหรียญที่เราไปดูกันต่อนะว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับคุณกับเขาเป็นอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ ราชาถือเหรียญเด็กถือเหรียญเป็นไพ่วงล้อแห่งโชคลาภ Justice แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Cups ว้าวโชคดีจังเลยไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ Six of Pentacles ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับตัวคุณกันบ้างนะครับก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ โดยภาพรวมแล้วความรักความสัมพันธ์นะครับสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎอาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ยังสามารถเคลียร์กันได้นะครับปรับความเข้าใจกันได้นะครับแล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันได้แบบสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราอยากจะให้เป็นมันยังมีโอกาสเป็นไปได้เพียงแต่เราต้องลดความคาดหวังลงมาบ้างกับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังดูไม่ชัดเจนนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนอาจจะมีความไม่ชัดเจนเฉยๆแต่บางคนอาจจะมีลักษณะของ third party ก็ยังเป็นไปได้แล้วแต่กรณีแล้วแต่บุคคลนะครับยังไงคุณก็ต้องใช้เวลา กับสิ่งที่เราต้องพยายาม เขาเรียกว่าเรียนรู้ปรับความเข้าใจปรับการ มุมมองทัศนคติสิ่งต่างๆถ้าเรายังเปิดรับในสิ่งที่เขาเป็นได้นะครับหรือยังยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้แต่แค่ให้เขาปรับนะครับมันก็อาจจะยังพอเป็นไปได้เนาะแต่ถ้าเกิดบางทีแล้วเราคาดหวังกับสิ่งที่มันเกินกว่าสิ่งที่เขาจะทำให้เราได้อันเนี้ยมันอาจจะยากนะครับหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้แต่โดยภาพรวมแล้วเหมือนความรักของคุณน่าจะลงตัวในทิศทางที่ดีได้เขาอาจจะเคลียร์ให้คุณได้นะเพราะไพ่ดีหมดเลยไพ่เสียนะมีไพ่ The High Priestess ใบเดียวนะครับอย่างอื่นก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยก็อาจจะทำให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎอาจจะต้องใช้เวลา กับการที่ต้องเคลียร์ความชัดเจนสักหน่อยหนึ่งเนาะและทุกอย่างของคุณที่คุณต้องการอาจจะยังมีความสุขความสมหวังการกลับมาการเป็นคู่กันการได้ commitment หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการมั่นหมายงานแต่งงานก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดใครมี third party ก็อาจจะแปลว่าเขาอาจจะเคลียร์ให้คุณได้ก็ได้เช่นกันแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่เนี่ยอยากจะแนะนำอะไรให้กับตัวชาวกรกฎลัคนากรกฎกันเพิ่มเติมบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Magician The Magician เนี่ยนะครับเหมือนเขาอาจจะอยากมีความรู้สึกที่อยากจะเคลียร์พลังงาน energy ให้กับตัวคุณมากขึ้นเพราะแต่ก่อนน่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกเรียกร้องมีความรู้สึกที่อยากจะให้เขาเคลียร์ให้กับตัวเราแต่เหมือนเขาก็ไม่ค่อยเคลียร์ให้เราสักเท่าไหร่หรือไม่อยากจะเต็มใจเคลียร์ให้เราสักเท่าไหร่เนาะอะไรประมาณนี้หรือเขาต้องการนะครับที่อยากจะให้มันชัดเจนขึ้นมาแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเราเนี่ยเริ่มมีพลังงานที่เปิดรับหรือเป็นพลังงานในทางบวกมากขึ้นก็ได้เลยทำให้เขามีความรู้สึกที่กล้าจะเผชิญหน้ากับความจริงกล้าที่จะเคลียร์ความรู้สึกดีๆให้กับตัวคุณแล้วก็ได้เพราะในอดีตคุณอาจจะแบบค่อนข้างกดดันหรือค่อนข้างที่อยากจะเคลียร์กับเขาแล้วนะครับหรือมีความรู้สึกที่อาจจะชวนทะเลาะกันอะไรหลายๆอย่างนะครับรู้สึกนอยในอดีตแต่ตอนนี้นะครับคุณอาจจะทำตัวโอเคขึ้นดูดีขึ้นรู้สึกเหมือนกับประนีประนอมได้มากขึ้นรู้สึกไม่กดดันกับเขามากเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบไปจับจดกับเขาจนเกินไปก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเริ่มมีความรู้สึกอยากจะเคลียร์ให้คุณละเริ่มมีความรู้สึกอยากจะให้คุณมี passion มีอารมณ์มีความรู้สึกที่ดีกับเขาได้อีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้เหมือนเขากำลังจะให้โอกาสกับการเคลียร์นะครับหรือถ้าเกิดคุณยังให้โอกาสเขาเขาก็อยากจะเคลียร์ความรู้สึกสิ่งต่างๆให้มันชัดเจนมากกว่านี้ไพ่ The Magician อาจจะเป็นประนีประนอมกับคุณมากขึ้นหรืออาจจะพยายามเคลียร์ความชัดเจนให้กับตัวคุณมากขึ้นก็ได้เช่นกันทำให้ตัวคุณกับเขามีโอกาสมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่น่าจะค่อยๆมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเนี่ย รู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยทำอะไรแล้วดูดีนะครับดูมีออร่ามากขึ้นดูมีความรู้สึกที่ดีนะครับและรู้สึกว่าคุณอะอยู่ใน ความรู้สึกที่ไม่เกินเส้นอะไม่ล้ำเส้นอะเกินไปประมาณนี้มีไพ่9ถ้วยอะเขารู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่ใน safe zone แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณให้ safe zone ของเขามากขึ้นเขาก็จะรู้สึกดีนะว่าโอเคคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ล้ำเส้นกับเขาทำให้เขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณทำให้เขาอึดอัดใจหรือไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับกดดันจนเกินไปนะครับเขามีอิสระเขามีความรู้สึกว่าโอเคคุณเปิดรับเขาก็โอเคกับคุณมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกับโมเมนต์ความรู้สึกแล้วพยายามเรียนรู้ได้มากขึ้นปรับได้มากขึ้นคุณพยายามเข้าใจเขามากขึ้นอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้เขามีความรู้สึกดีๆกับตัวคุณ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ชัดเจนนะครับเขาจะเคลียร์ให้คุณนะแต่อะไรที่มันเป็น third party เนี่ยคุณต้องใช้ความอดทนกว่านี้สำหรับใครที่มี third party แต่ใครที่ไม่เป็นแค่ไม่ชัดเจนเนี่ยอันเนี้ยเคลียร์กันได้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะถ้าคุณพยายามทำในสิ่งที่เขาต้องการทุกอย่างก็จบแต่ถ้าคนมี third party อันเนี้ยบอกหน่อยนะครับบอกเลยว่ามันอาจจะดูยากนิดนึงนะเพราะว่าอะไรครับเพราะบางทีแล้วคุณกับเขาอาจจะสร้างบาดแผลกันและกันมานานเกินไปมันอาจจะทำให้ กว่าที่คุณกับเขาจะเคลียร์ได้กว่าที่คุณกับเขานะครับจะมีอะไรที่มันลงตัวกันได้มันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยนะครับเยอะเหมือนกันเลยแล้วเราก็ต้องแบบยอมเขาหลายอย่างเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรครับถ้าคุณต้องการเขาคุณก็ต้องยอมเขาบ้างแต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการเขาแล้วเนี่ยแล้วแต่ตัวคุณจะพิจารณาเลยนะครับคุณจะ move on คุณจะตัดคุณจะจบก็ได้เช่นกันแต่ถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่าคุณยังเลิกกับเขาไม่ได้คุณยังไปจากเขาไม่ได้คุณยังมีความรู้สึกโหยหายังมีความรู้สึกที่ยังต้องการความรักความสัมพันธ์ กับเขากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ The High Priestess เนี่ยแปลว่าคุณก็ต้องอดทนรอคอยในสิ่งที่เขาจะ กลับมาแต่มันอาจจะยากหน่อยอย่างที่บอกนะเพราะการที่เขามีคนอื่นไปแล้วอะนะครับหรือรับคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วอะบอกเลยนะครับว่าเขาคงตัดใจจากคนนั้นแล้วมันเลือกคุณอะยากยากเลยนะครับบอกไว้ก่อนว่ามันดูยากนะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะถ้าตัวคุณเองอะกล้าที่จะลุกขึ้นมาแล้วปรับทุกสิ่งทุกอย่างมันยากสุดๆเลยกับการที่มี third party แต่ถ้ามันไม่มี third party เนี่ยมันก็แค่ปรับเรียนรู้กันอีกสักหน่อยหนึ่งพยายามยอมให้กันอีกสักหน่อยหนึ่งอ่ะมันก็ได้แล้วนะมันก็น่าจะโอเคขึ้นแล้วนะสำหรับความรักความสัมพันธ์สำหรับใครที่มีความไม่ชัดเจนอ่ะมันมีโอกาสที่คุณกับเขายังจะเคลียร์ความเข้าใจกันวงล้อแห่งโชคลาภนะครับแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่เขายังจะแบบเหมือนให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ก็คือไพ่ใบนี้เลย10ถ้วย ใครที่ต้องการความชัดเจนนะที่ไม่มี third party เข้ามาเกี่ยวข้องนะมันมีโอกาสที่จะ success กับความสำเร็จกับความรักความสัมพันธ์นะครับมีโอกาสที่เขาจะยังกลับมารักคุณได้ยังมีโอกาสที่เขายังจะกลับมาหาคุณได้มีไพ่ใบนี้ด้วย6ถ้วย6ถ้วยวงล้อแห่งโชคลาภแล้วก็10ถ้วยบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งานวิวาห์งานสมรสงานแต่งงานหรือ commitment ได้ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะสำหรับใครที่ไม่มี third party นะวงเล็บขีดเส้นใต้นะครับสำหรับคนไม่มี third party มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังการมีความชื่นมื่นงานแต่งงานงาน วิวาห์สมรสต่างๆได้นะครับมีโอกาสเพียงแค่คุณต้องปรับในเรื่องของมุมมองความรักความสัมพันธ์และค่อยๆ เคลียร์ความชัดเจนแล้วทุกอย่างจะเคลียร์ได้เพราะเขาจะกลับมาเอาใจใส่ดูแลกับคุณมากขึ้นแต่ใครที่ไม่มี ความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะดูยากหน่อยนะครับหรือความรักความสัมพันธ์ที่มี third party เนี่ย คือก็อยากจะบอกนะว่าถ้าเขามีคนอื่นไปแล้วอะ บางคนอาจจะเลือกไม่อยู่ต่อเพราะไม่อยากเป็น choice ของใครนะครับนะไม่อยากเป็น choice ของใครแต่ ถ้าบางคนอาจจะมีความรู้สึกยังยึดติดอยู่อะ ก็ตอบไม่ได้เนาะว่าเราจะทำยังไงเพราะความรักความสัมพันธ์นั้นมันเป็นสิ่งที่คุณเลือกเพราะมันเป็นความรักของคุณน่ะเราไปตัดสินใจแทนคนอื่นไม่ได้ นะครับเราไปตัดสินใจแทนคุณไม่ได้นะว่าคุณจะต้องอยู่ต่อหรือคุณจะต้องไปคุณก็ต้อง move on สิอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่หน้าที่ของนักพยากรณ์เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าอยากจะเชียร์ได้ก็อยากจะให้ move on นะเพราะความรักความสัมพันธ์ของคนเราเนี่ย มันเชื่อใจกันได้แค่คนละครั้งน่ะเหมือนที่เพลงเขาพูดกันน่ะนะครับเราก็เชื่อใจได้แค่คนละครั้งอ่ะความรักอ่ะ ถ้ามันมีครั้งที่สองอ่ะ เราก็น่าจะไม่เชื่อใจแล้วนะตามจริงครั้งแรกอ่ะมันก็หมดความเชื่อใจไปแล้วแหละ 80-100% เลยแหละ 99% แล้วแหละนะครับโอกาสแค่ 1% น่ะ ที่มันจะกลับมาได้นะครับแบบนั้นเป็นต้นแต่บางคนเนี่ยเท่าที่ดูเนาะบางคนอาจจะเป็นบ้านหลังที่2ก็ได้นะเท่าที่ดูเพราะมี The High Priestess เกิดขึ้นนั่นแปลว่าคุณอาจจะกำลังเรียกร้องความรักความสัมพันธ์นะครับกับความรักมากกว่านี้เพราะมีไพ่ใบนี้เลยนะครับ ไพ่ Six of Pentacles ผมสัมผัสได้ว่าใครที่มีบ้านที่2อันนี้เป็นประเด็นที่อาจจะอ่อนไหวนิดนึงนะ แต่ผมไม่อยากให้ใครมาโจมตีกันนะครับกับบ้านแรกบ้านที่2ไม่เกี่ยวนะผมเป็นนักพยากรณ์ผมไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นนะครับแต่อยากจะบอกว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณต้องการความรักความสัมพันธ์ที่ทัดเทียมนะครับเท่ากันกับความรักความสัมพันธ์นะครับแบบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้เช่นกันถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า มันก็ยากนะที่จะตอบเพราะว่าอะไรครับมันจะทำให้เสียความรู้สึกระหว่างกันเกินไปกับในเรื่องของคำพยากรณ์เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดนะครับอะไรมาก่อนอะไรมาหลังอ่ะมันก็อาจจะแบบนั้นก็ได้ถึงแม้คุณจะรักเขาถึงแม้คุณจะดูแลเอาใจใส่แล้วคุณก็ไม่เคย จะมา พูดหรือมาอะไรนะครับเรียกร้องอะไรนะประมาณนั้นน่ะมันก็ต้องแบบพยายามนะครับเพราะเราต้องการความยุติธรรม จากเขาอ่ะ ผมบอกเลยนะครับว่ามันยาก ยากถึงยากที่สุดที่คุณจะได้ความยุติธรรมนั้น นะครับประมาณนั้นเพราะถ้าเกิดคุณต้องการความยุติธรรมคุณต้องไปหาคนอื่นที่ ที่เขาไม่ใช่มี2บ้านอะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับบ้านที่2ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการความชัดเจนของเขาอีกบ้านหนึ่งหรือต้องการที่จะให้เขาเคลียร์ให้คุณนะครับเพราะบางทีอะคุณอาจจะถูกแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะถูกให้ความหวังไว้ว่าเขากำลังจะเลิกกับคนนั้นอะไรประมาณนี้แต่เขายังไม่เลิกไงถูกไหมครับนั่นคือสิ่งที่คุณอาจจะกำลังมีความรู้สึกว่าเราต้องการความชัดเจนตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอยากจะบอกว่ามีไพ่ The Judge ติดมามันก็ อาจจะมีโอกาสแหละเคลียร์ได้แต่มันต้องใช้เวลาแล้วก็อาจต้องค่อนข้างแบบเนิ่นนานนิดนึงเนาะประมาณนี้นะครับ มีไพ่เด็กถือเหรียญกับคิงถือเหรียญมาอันนี้ขึ้นราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนความเรียนรู้การพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะเขาเนี่ยต้องการความมั่นคงมากกว่านี้ต้องการที่จะมีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากกว่านี้ เพื่อที่จะได้ตอบรับและ เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ปรับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันได้ประมาณนี้นะครับเขาอาจจะมีความรู้สึกที่เราอาจจะเปลี่ยนเขายากหน่อยเพราะเขามีความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับมีความรู้สึกที่อาจจะแบบให้ใจกับตัวคุณนะครับเยอะก็จริงแต่บางทีเขาอาจจะยังไม่ตอบรับกับสิ่งที่คุณต้องการแบบ 100% ก็อาจจะต้องใช้เวลากับการเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อให้เกิดความรู้สึกกับความมั่นคงต่อกันและกันมากกว่านี้แล้วคุณจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันมากกว่านี้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ